ถ่ายอะไรอะคุณด้วง
ไอ้ดอกมันต้องสี่
เห็นว่าให้ถ่ายรูปให้ก็เลยถ่าย
ถ่ายผมหน่อยก็ได้ครับถ่ายผมหน่อยก็ได้ขอขอแอคหน่อยแล้วกันนะครับ นี่
ยิ้มหวานเชียว If you having girl problem I feel bad for your son I got a ninety-nine problem but a bitch ain't one ขอบคุณคุณลิลลี่เฟิร์นครับ แล้วก็คุณอาร์มเอาเวอุ้ย ตกกระจุยหมด ฉันทิ้งเอ้ยไม่ใช่นี่นะ หืม จากบ้านมาสู่กล่องลังไอ้ยาอุ๊ยอยากเล่นว่ะ ขอบคุณคุณนี้นิวส์ครับ
ซีดวงเอนจีดังเอนจีดังทาซาเอบบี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 
อุ้ย เจ้าด้วงตัวแสบโอ้ ขอบคุณคุณบีแพตต้าอีก ขอบคุณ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  เมื่อครั้งแรกที่เคยได้พบรักและลืมทุกๆอย่างของฉันที่หัวใจ รักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวนะเธอ รักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจอสักครั้งเมื่อรู้ ว่าอาจารย์ส่งอีเมลมาชวนกูทำวิจัยด้าน e-sport กับเขาเหลือเชื่อนะ อุ๊ย ชักกี้ ดูชักกี้เปลี่ยนสีรถป๊าป๊าดิ เอาไงดี
เกนจี คนไอดีตองหนึ่งมารับรางวัลน่ะ
ไปแล้ว
ฮะ
ไม่ไม่เขาหลุด
ไปแล้วบอกเขาดูในตัวบอกเขาดูในตัว
ไม่ไม่เขาหลุดแล้วเขา
ฮะ
อ่ะฮะให้
ถ่ายรูปให้ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อยครับ
อ๋อ
เกนจิแก้หูยังเนี่ย
ด้วงไอ้ด้วงไอ้ด้วงไอ้ด้วงขอบคุณ
ครับ
And the weight of the world getting harder to hold up ถ่ายรูปงั้นเหรอ หนึ่งสองสาม
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ไม่ต้องหนึ่งสองสามอ่ะมันไม่หนึ่งสองสามอ่ะ
หนึ่งสองสามนี่เหรอ
เออ
ไอ้ด้วง
ใช่
มันดูดีหรือเปล่า
เองเมาหรือยัง
ยังไม่เอาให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 ม่
ไม่ไม่ลองนับเลขก่อนลองนับเลขก่อน
หนึ่งสองสาม
แชร์
แล้วหนึ่งสองสามทำไม
เอามามาหนึ่งสองสามนะ
อ่าหนึ่งสองสาม
ไม่ซ้ำนะไม่เอาซ้ำนะเอาสาม
เอ้ยพี่เฮ้ยพี่พี่ยืนเลยยืนเลยพี่ยืนเลย
หนึ่งสองสาม
เออหนึ่ง
เออ นี่เองเผาขนยังฮะด้วง
วันนี้ไม่
เออคุณด้วงครับคุณด้วงครับลบลบลบทวิตแป๊บนึงได้ไหมครับ
อะไรนะ
ลบลบลบทวิตแป๊บนึงได้ไหมครับ
ทำไมอะคะ
พักคอ
มันไม่เท่ครับลบลบหน่อยได้ไหมมันไม่เห็น มันไม่มันมันมันไม่เห็นหน้าผมครับคุณด้วงลบลบลบได้ไหมลบได้ไหม
ด้วงขาขาเป๋มันน่ะด้วง
โอเคโอเค
เองรถชนเมื่อกี้
ด้วงโดนเหรอ
ไม่โดนค่ะ
ขี่หลังหน่อย
ถ้าด้วงโดนไม่เป็นไร
เซ็งเป็ด
ลบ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 
เรื่องนี้สวัสดีครับาขี่หลังพี่อ่ะ
อย่
ครับ
สวัสดีครับต่อ
พี่โทนี่อยากขี่หลังพี่อ่ะ
พี่ต้องไปเที่ยวน้องไปป่ะ
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ
เอามาด้วยเดี๋ยวพี่
เอาใหม่ไหม
ผมไม่หลอก
ถ่ายใหม่
อ่ะเขาถ่ายใหม่ก็ได้ครับถ่ายใหม่ก็ได้ครับเดี๋ยว
ตกใจนึกว่าเกม
ฝากฝากอุ้มมังเลยหน่อยผมยืนได้เท่เลย
อ๋อคือเกมเหรอเฮ้ยพ่อหนุ่ม
พี่รถผม
ว่าไงพ่อหนุ่ม
อย่าทำแบบนี้สิพ่อหนุ่ม
เอาไปจบแคปกัน
นี่ทำไมเปลี่ยนสีข้อเต่าเป็นสีทำไม
ยังยังถ่ายอยู่หรือเปล่าคะ
อ๋อถ่ายครับ
ก็มีอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
ไปไปไปตู้ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจ้าฟ้าเป็นชัยจะโมโห
เจ้าฟ้า
พอเป็นชัยเหรอ
ครับ
ปะปะ
แต่ผมดูมันบั๊ก
ปีเตอร์เราไปตู้ก่อนดีกว่าป่ะ
ไม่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 ต้องกดหลับไม่ต้องกดหลับโอเคครับขอบคุณครับ
อ่าไม่มีใครถ่ายรูปแล้วอ่ะ
นี่ผมถ่ายให้นี่ผมถ่ายให้
หรือเปล่า
เออ
อ่าโอเค
คนเราอ่ะเขาไม่รีบกันหรอก
เขาจะถ่ายรูป
ยืนเลยครับยืนเลย
ไม่ใช่ไม่เดี๋ยวเออด้วงด้วงไม่ได้จะถ่ายนะเอามาเดี๋ยวลองนับให้ก็ได้หนึ่ง
สอง
เอาถึงห้าได้ไหมถึงห้าได้ไหมไม่ไม่ชอบเลขสาม
เอาไม่ใช่แบบนี้สิ
หนึ่งสองสาม
โอเคโอเค
เฟดเอาปีเตอร์
อุ้ยขอบคุณคุณสติปปิดมาร์
ยื้ออยู่
ว่าด้วงใช่ไหมคะ
โอ้โห
เอาอะไรวะ
ไม่นะ
ไปไหมเนี่ยเราไปไหมเนี่ยไปเองนะคิดว่าบินตามเอง
ถ่ายอะไรอะคุณด้วง
ไอ้ดอกมันต้องสี
เห็นว่าให้ถ่ายรูปให้ก็เลยถ่ายนะคะ
ถ่ายผมหน่อยก็ได้ครับถ่ายผมหน่อยก็ได้
มีรถไหมงั้นเรามีรถ
ไม่อะเล่นไปเรื่อยๆดอกเลย
อ่ะขอขอแอคหน่อยแล้วกันนะครับ
ขอบคุณคุณเนครับคุณเนหรือเปล่า ยิ้มนะคะ
ยี่
ยิ้มหวานเชียว
น่ารักครับเปล่า
น่ารักเลยค่ะ
สเก็ตบอร์ดเนี่ยแหละ
มันไกลนะ
ทองห้า silver สิบคอปยี่สิบ
สวัสดีครับอุ้ยทำไมมันเกิดอะไรขึ้น
แม่งนั่งกินเบียร์
ไปละ
กันเนี่ย
ปิ๊งปิ๊งนะ